กลุ่มเกษตรกร ตัว 4T เป็นนวัตกรรมล่าสุดจากอิสราเอล อิสราเอลคือประเทศที่เก่งที่สุดในโลกเรื่องการเกษตร อิสราเอลเบอร์ต้นๆเลยครับ เพราะนั้นถ้าผลิตภัณฑ์ที่เป็น เทคโนโลยี แล้วได้เข้ามาใช้ในพื้นที่ประเทศไทย ซึ่งเป็นพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ กับคนไทยที่แบบมีหัวใจเป็นการเกษตรนะผมว่ามัน เหมาะกันมากอ่ะมันพอดีอ่ะ 4T เป็นสารอินทรีย์จากธรรมชาติ ถามว่าเกษตรกรเนี่ย จำเป็นต้องใช้ไหม ก็โลกอนาคตเขาปฏิเสธสารเคมี โลกอนาคตวันนี้ผมกำลังบอกทุกคนว่า เชื่อเหอะ ตลาดโลกอนาคตอ่ะ กำลังมีนโยบายปฏิเสธการใช้สารเคมี หลายๆชนิดในธุรกิจการเกษตร เพราะเขาเห็นแล้วว่า คนที่อยู่กับ การเกษตรเนี่ย ในเลือดไปตรวจเจอสารพิษเยอะหรือเป็นมะเร็ง ทำไมหลายๆคนต้องไปบริโภคผักกันเยอะขึ้น เพราะว่ามันมีสารพิษใน วงการปศุสัตว์เยอะ เพราะว่าเป็นการเลี้ยงสัตว์ระบบปิด พอเลี้ยงระบบปิดก็ต้องให้อาหารเม็ดให้อาหารสำเร็จรูป ในอาหารสำเร็จรูปก็มีการเร่งมีสารเร่ง มียาปฏิชีวนะ ไก่ก็ต้อง ฉีดฮอร์โมน นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น โลกมันก็เลยผิดเพี้ยนไปหมด อันนี้พอตั้งต้นคืออะไรมันก็คืออาหารชนิดแรกก็คือกลุ่มพืชพันธุ์ เขาก็โฟกัสไปกลุ่มพืชพันธุ์ หลายๆคนก็วัยหนึ่งก็กลับไป ยิ่งโควิดเนี่ยนะฮะ หลายๆคนที่ กลับไปบ้านแล้วต้องไปทำการเกษตร ก็จะพยายามปฏิเสธการใช้สารเคมีแล้วหาทางเลือกโดยการ ยอมจ่ายเพื่อซื้อผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีพิษเอามาใช้ในแปลงตัวเองแล้วก็ บริโภคพืชผักที่ปลูกเองก่อนที่เหลือก็ไปขาย มันไม่ได้เพียงแค่ขายหน้าบ้านหรือในหมู่บ้านหรือในอำเภอ นะครับ มีพื้นที่2 ไร่ 3 ไร่ปลูกผักปลอดสารพิษ ขายออนไลน์โลด ใครสั่งวันนี้พรุ่งนี้เช้าแพ็คส่งของถึงมะรืนอ้าว2 วันที่จะถึงเนี่ยผักเน่าหรือยังไม่เน่านะครับ แพ็กเกจดีๆนะครับเดี๋ยวนี้เขามีการใช้อะไรอะเครื่อง สูญญากาศอะ ใส่ซีลดีๆทำความสะอาดเรียบร้อยผึ่งลมไม่แห้งปุ๊บใส่ซองพลาสติกเอาท่อจ่อเข้าไปปุ๊บ ดึงมาอากาศหมดเรียบร้อยซีล เหมือน เหมือนทำ อุตสาหกรรมอาหารเลย แล้วเวลาเอา อากาศออกเนี่ยแล้วมันซีล แล้วเวลาส่งผมว่าวันหนึ่งอ่ะพืชไม่เน่า เขาส่งปลาเค็มยังได้ส่ง ต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวนี้ซื้อต้นไม้นะครับ ซื้อผ่านออนไลน์ผ่านหน้าเพจ ขายมะนาวขายมะม่วงขายกัญชงขายกัญชา เต็มไปหมดโลกอนาคตเนี่ยสงสัยไม่ต้องออกจากบ้านนะธุรกิจทำกันอยู่ในบ้าน work from home จริงๆก็จะมี โลจิสติกที่ดีขึ้น ส่งแบบมอเตอร์ไซค์ส่งแบบรถกระบะ ส่งผ่านเครื่องบินเดี๋ยวนี้มันไวขึ้นนะ แข่งกันทางด้านความไวนะครับไม่ว่าจะเป็น หลายๆค่ายทั้งเคอรี่ทั้ง JNG ทั้ง นิ่มซีเซกอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเดี๋ยวนี้เขาแข่งกันที่ความไวใครถึงลูกค้าไวกว่า คุณได้ตลาดของผู้จัดจำหน่ายไปครอบครอง สารอินทรีย์จากธรรมชาตินะครับ4สารหลักนะครับฮิวมิก ฟิโนลิกซิตริกและอะมิโน นะครับสารทั้ง4ตัวเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นไปไม่ได้เลยถ้าไม่มี อีกตัวหนึ่งที่เข้ามาปลักก็คือเข้ามาเชื่อมสัมพันธ์ให้4สารอยู่ด้วยกัน ก็คือกลุ่มสาร X Factor นะครับเป็นสารประมาณมากกว่า30ชนิดซึ่งเป็นสารอินทรีย์ล้วนๆนะฮะ ถูกปรับถูกจูนแล้วเพื่อให้เหมาะกับพืชในประเทศไทย แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัท AFS เจ้าเดียวเพราะนั้น จงมั่นใจครับไม่มีใครสามารถ copy ได้ นะครับ มีใบรับรองจากแลบว่าเป็นสารปลอดภัย 100% หลายๆครั้งที่ผมไปประชุมก็ชิมให้ดูนะครับชงแล้วก็ดื่มให้ดูทานให้ดู นะฮะ ก็ยังปลอดภัยยังมีชีวิตอยู่ยันปัจจุบันนะครับยังไม่เป็นอะไร เพราะว่า ก็เขาคือสารอินทรีย์อ่ะ มีพิษไหมผมว่า คุณสมบัติเขาเหมือนน้ำอ่ะ เหมือนน้ำฝนน่ะไม่หวานเหมือนน้ำฝน อาจจะเฟื่อนๆหน่อย เหมือนเราไปเล่นน้ำในคลองหรือเราไปเล่นน้ำทะเลแล้วน้ำในคลองน้ำในน้ำตกมันเข้าปากเราน้ำในทะเลมันเข้าปากเราประมาณนี้ มันไม่เค็มเหมือนน้ำทะเลนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าธรรมชาติเนี่ยเราอยู่กับสวนเนี่ย กับเรื่องของการใช้ฮิวมิกใช้ ฟินอลิกใช้ซิตริกแล้วก็ใช้อะมิโนที่ ผ่านกระบวนการผลิตที่ค่อนข้างจะสเปคมากนะ ปลอดเชื้อ เก็บอยู่ได้เป็นปีเนี่ย2 ปี ผสมเมื่อไหร่ใช้เลยปฏิกิริยาทำงานทันทีหลังการฉีดพ่นภายใน1 นาที เพราะมัน complete แล้วมันสมบูรณ์แล้วนะครับถ้ามีการพัฒนาไปดีกว่านี้ ผมว่าเอฟเอก็คงเป็นเจ้าแรกนะที่ทำก่อน นะครับ